แกะกล่องเครื่องตัดหญ้าไร้สายตัวใหม่ล่าสุดครับจาก Masaru ครับผม เพิ่งได้มาเลย เดี๋ยวมาดูกันหน้าตาเป็นยังไงใช้ดีหรือเปล่า นี่ให้ดูก้านก่อน เดี๋ยวขอประกอบแป๊บหนึ่งครับผม ต้องใช้แบต2ก้อนมาไปลองใช้งานจริงกัน จัดเลย ทดสอบหญ้าสั้นๆเล็กๆไปแล้วเนาะ มาดูในกอใหญ่ๆนี่เป็นไงกันบ้างครับกับเครื่องตัดหญ้า ตัวใหม่จาก Masaru ครับทรง multifunction แบบนี้นะคือมันถอดเครื่องแล้วใส่ท้ายรถได้ข้อดีอย่างนี้แหละเดี๋ยวมาดูกันว่าตัดหญ้าหนาๆเป็นไงบ้างครับผมลุยเลย เครื่องเอาไว้ แต่กูจะไม่ไหว เหนื่อย ก็จริงๆก็ใช้งานได้ดีนะ ยาโหลดๆยาหนาๆก็ ตัดได้กระจุยหมดแล้วครับ นะครับเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่จากแบรนด์ Masaru ครับ โอเคเลยเดี๋ยวใช้ระยะยาวให้ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันในลงให้ดูตลอดเลย นะชอบเท่ดีคุมโทนมาดีมากมีหน้าจอแสดง ปรับรอบปรับ speed ด้วย3เบอร์ เนี่ยนะ โอเคเลยพี่ๆท่านใดสนใจพิกัดอยู่ในตะกร้านะถ้าชอบอย่าลืมกดใจกดติดตามให้ต้อมด้วย พักก่อนเครื่องตัดหญ้าเอาไว้ แต่ต้อมนี่แหละ หายใจไม่ทัน โอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม